สวัสดีครับ คลิปนี้มาพบกับคลิปงานซ่อมโมดูล ABS นะฮะ Chevrolet Captiva นะครับ รุ่นนี้ก็จะเสียกันเยอะนะฮะ เมื่อถึงอายุนะครับ เราไปดูกันนะครับ เรามาดูตำแหน่งที่อยู่ของโมดูล ABS นะฮะ นี่จะอยู่ค่อนข้างลึกนะครับ แต่ทีมงานเราชำนาญนะฮะ ก็เลยไม่ต้องลึกกันเยอะนะครับ เดี๋ยวเราไปดูตัวกล่องกันนะครับ สำหรับ Captiva นะฮะ ก่อนทำการซ่อมนะครับ เดี๋ยวเรามาอ่านโค้ดกันก่อนนะฮะ มีโค้ดอะไรเดี๋ยวเราจะได้ไปซ่อมกันนะครับ อันนี้ก็มี ซี ศูนย์ ห้า ห้า ศูนย์ นะฮะ เดี๋ยวเราจะไปจัดการซ่อมโค้ดนี้กันนะครับ นี่นะครับ Captiva นะฮะ เรามาดูหน้าตาของโมดูล ABS ของ Captiva นะครับ นี่นะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวเจ้าปัญหานะฮะ ส่วนใหญ่ถ้ารถถึงอายุก็ตัวนี้ก็จะชอบเสียนะครับ โมดูลก็หน้าตาเป็นอย่างนี้นะครับ ก่อนไปทำการวิ่งทดสอบเดี๋ยวเรามาอ่านโค้ดเพื่อรีเช็คก่อนนะฮะ หลังจากงานซ่อมแล้วนะครับ อันนี้ อันนี้เราดับหมดแล้วนะครับ อันนี้ก็เบรกมีโค้ดอยู่นะฮะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูว่าซ่อมเสร็จแล้วเราลบได้หรือเปล่านะครับ เดี๋ยวเราจะได้ไปลองวิ่งกันครับ อันนี้เราก็เคลียร์โค้ดไปนะฮะเรียบร้อยนะครับ เราลบโค้ดไปเรียบร้อยแล้วนะฮะ ก็ไม่มีโค้ดแล้ว เดี๋ยวเราไปทดสอบวิ่งกันครับ Captiva ครับ Chevrolet Captiva นะฮะ หลังจากเราซ่อมเสร็จนะครับ เราก็นำรถออกมาวิ่งทดสอบเลยนะครับ นี่นะฮะ แล้วก็ทดสอบก่อนส่งมอบนะครับ Chevrolet Captiva ก็จะมีปัญหา ABS เสียนะฮะ เมื่อถึงอายุนะฮะ เมื่อได้อายุก็จะเสียนะฮะ ทางทีมงานโปรคาร์เราก็รับซ่อมนะครับ แล้วเราก็มีประสบการณ์รุ่นนี้มามากกว่า ห้า ปีแล้วนะฮะสำหรับ Captiva นะฮะ ลูกค้าก็นำมาซ่อมกับทีมงานเราได้นะครับ นี่นะฮะ เราก็ออกมาทดสอบแล้วนะ ใช้ได้นะฮะ ดับหมดนะครับ ขอขอบพระคุณนะที่รับชมคลิปนะครับ